สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อกีตาร์นะคะ วันนี้หัวข้อ Podcast ของเราก็คือ การเจรจาแก้ไขข้อขัดแย้ง เคยมีโมเมนต์ที่แบบว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่เข้าใจเพื่อนนะ หรือว่าจะพูดยังไงให้เรื่องมันไม่แย่ลงบ้างไหมคะ อ่ะ วันนี้ไม่ต้องกังวล เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละ ถึงวิธีการจัดการกับสถานการณ์แบบนี้อย่าง professional แต่ในแบบที่เข้าใจง่ายแล้วก็ใช้ได้จริง โอเค เริ่ม อย่างแรกเลยก็คือ เมื่อเวลาเราเจอความขัดแย้งอะไรแบบเนี้ย หลายคนอ่ะ มักจะไปโฟกัสที่ ฉันจะพูดไงดี ฉันจะแบบพูดใช้คำพูดไหนดี feel นี้ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่สำคัญคือ ที่สำคัญมากกว่าเลยนะ คืออ่ะทุกคนไทย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม พูดพร้อมกัน การฟังค่ะ ถูก แค่การฟังดีๆอ่ะ ก็ลดความตึงเครียดไปได้เยอะแล้ว หลักการง่ายๆเลยนะ หนึ่ง ฟังให้จบก่อน อย่าพูดขัด ถึงแม้ในใจเราจะแบบ ไม่ไหวแล้ว อะไรพูดอะไรออกมาคิดหรือยังก่อนจะพูด อันนี้จบจบ ต้องฟังให้จบก่อน ไม่ขัดจังหวะ สอง หลังจากฟังแล้วอ่ะ ลองทวนกับว่า โอเค ฉันเข้าใจในสิ่งที่คุณแบบกำลังกังวลนะ ตืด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 ใช่ไหม ฟีลนี้เพื่อแสดงว่าเราเข้าใจมุมมองของเขา เพื่อให้เขารู้สึกแบบ โอเค สาม ใช้คำพูดที่สุภาพ น้ำเสียงต้องนิ่ง อันนี้สำคัญมากค่ะ เพราะว่าน้ำเสียงเนี่ย มีพลังในการสื่อสารไม่แพ้คำพูดเลย อ่ะ ลองลอง ถ้าสมมติว่าเราขอโทษนะ ลองขอโทษสามระดับ ลองแบบขอโทษแบบเนี้ย อันนี้ไม่โอนะ เพราะว่าแบบกระแทกเสียงถูกไหม ดูรู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากจะขอโทษเลยคือ เหมือนพูดแบบกระแทกไปงั้น ลองแบบขอโทษแบบปกติ ขอโทษ อันนี้อาจจะแบบรู้สึกว่าเหมือนขอโทษแต่ไม่อยากขอโทษ อันนี้ก็ไม่ค่อยโอเนาะ ถ้าเราแบบขอโทษแบบนี้เราก็ไม่อยากได้เนาะ ลองแบบขอโทษแบบน้ำเสียงดีๆ นิ่งๆ ขอโทษ โอ๊ย อันนี้เป็นนี่หายโกรธแหละ ถ้าขอโทษแบบเนี้ย ถูกไหม ดังนั้นก็คือน้ำเสียงก็มีอิทธิพลมากเหมือนกัน อ่ะๆ ลองมายกตัวอย่างใกล้ตัวสักหน่อย สมมติว่าเราทำงานกันใช่ไหม ทำงานที่อาจารย์มอบหมายให้เนี่ย แล้วว่าทำเป็นกลุ่ม เราสมมติว่าเรามีกลุ่มสามคน เราเนี่ยอยู่กับแฟน <laughs> แล้วก็อยู่กับเพื่อนสนิท มีเรามีแฟนแล้วก็มีเพื่อนสนิท แฟนเนี่ยบอกว่าอยากทำโปรเจกต์แบบนี้ แต่ว่าเพื่อนสนิทเราอะบอกว่า เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ทำแบบนี้ดีกว่า แล้วคุณอะเป็นคนกลางอะฟังดูเหมือนยากใช่ไหม เพราะว่าอีกคนก็แฟน อีกคน ขอโทษนะคะเสียงแมว แล้วก็ขอโทษเสียงตัวเองด้วยนะคะ เหมือนจะป่วย อ่ะอ่ะเอาใหม่ แฟน เราแล้วก็เพื่อน ถ้าสองคนนี้เหมือนอยากทำงานคนละแบบ คุณอ่ะเป็นคนกลางอันนี้คือ ยากเนาะอืม ถ้าสมมติว่าเราพูดว่า เอาล่ะมาดูกันว่าใครอ่ะถูกใครผิดถ้าสมมุติว่าแฟนเรากับเพื่อนเราเนี่ยมาจับผิดกันว่า โปรเจกต์ฉันอยากทำแบบนี้ ฉันก็อยากทำแบบนี้ของแกผิดของแกผิดอย่างนั้นอย่างนี้บอกเลยว่าจบงานเข้าแน่นอน ลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีกว่า โอเคถ้าเราเป็นคนกลางนะโอเคทั้งสองคนเนี่ย มีไอเดียที่ดีมากน่าสนใจมากแต่เรามาดูว่าไอเดียอันไหนเนี่ยตอบโจทย์โปรเจกต์ของเรามากที่สุดแล้วก็ลองหาจุดร่วมกันนะอ่ะ แค่เปลี่ยนวิธีพูดบรรยากาศก็เปลี่ยนแหละ เราไม่ต้องมาแบบหาผู้แพ้ผู้ชนะใครถูกใครผิดแต่ให้ทุกคนน่ะรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมในบทสนทนา สรุปง่ายๆเลยนะคะถ้าสมมติว่าเราเจอความขัดแย้งเนี่ยอย่าลืมสามสิ่งนี้ ฟังให้ดี พูดให้สุภาพแล้วก็มองหาจุดร่วม อย่าลืมว่าความขัดแย้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนะอาจจะแบบ เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้นก็ได้ ลองไปใช้กันดูนะคะ <laughs> วันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่มาฟังกันนะคะถ้าชอบหรือว่าคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ฝากคอมเมนต์ดีๆแล้วก็ชมกันเยอะๆนะคะแล้วก็ เจอกันใหม่ในงานหน้าอาจจะเจอหรือเปล่าอาจจะไม่เจออาจจะเจอ โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบายแล้วก็แล้วก็อย่าแซวเรื่องเสียงแมวกับเสียงเรานะคะทุกคนบ๊ายบายจริงแล้วบ๊ายบาย